155
ขอบคุณ DMH มากครับ
โอเค
รับเข้า clan เพิ่มไหมครับ อยากเล่นด้วย
โอเคอันก็ใน way ของ
ขอบคุณครับ50ขอบคุณครับ
พวกเหรียญ cash อะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอติดต่อพรุ่งนี้นะครับ ในเวลา ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ ขอบคุณมากครับทุกคนแล้วก็แยกย้ายก็ได้ครับ
ได้เลยครับผม
ดีเพจเอาโปรเทค
ครับ
เฮ้ยมานี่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 รอมานี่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 ก่อนเฮ้ยพวกมึงอ่ะอย่าไอ้บัสอย่าลืมเหรียญ cash เด็ดขาดนะเหรียญสำคัญนะ100 เหรียญเท่ากับมึงฟูอีกรอบนะ
อันนี้ผมขอพูดก่อนกันอ่ะใครที่ได้เหรียญหรือเหรียญอะไรก็แล้วแต่มาให้ผมเลข50กินมาเลยตอนนี้เลย
ต้องแบบที่ตู้อ่ะ
ของมาไปเหรียญเคส
ไปเอามาต้องเหรียญสำคัญนะ
มีแต่เหรียญเอ๋อดิพี่
เอาไป5 เหรียญพอปะ
อ๋อสวยครับเนี่ย
ไม่กู
ถ้ามึงไม่ให้เหรียญ
พูดแต่ยังพูดแต่ยังกูขอพูดต่อพูดแต่ยังกูขอพูดต่อ
อ่า
กูขอเลยงัดร้าน หรือทุกอย่างอ่ะที่ต้องปะทะกับมันอ่ะกูขอเลี่ยงได้ไหมกูขอพาไปซ้อมมันก่อนเนี่ยมึงชนะมันได้มึงอย่าทะนงตัวเอง
เข้าเมืองมาเป็นประชาชนอ่ะ
ได้กูขอร้องเลยแล้วก็
มีกี่ป๋อง
เรื่องนี้หลุยบัสอันนี้ขอ
มันมีอยู่
ที่ไปด่าพ่อด่าแม่นะอ่ะสมมติด่ากับเพื่อนเข้าใจแต่คนอื่นที่มันได้ยินถ้าเกิดมันไม่โอเคมันด่ามึงโดนไปเหมือนเดิมนะ นั่นแล้วอย่าคืออย่าเปิดช่องโหว่ให้มันอ่ะกูขอร้องเลยขอร้องจริงๆ
กูกับพี่ใบขอพัก5 วันนะต้องไปดูกันที่นู่นส่วนกูไม่ว่าง
แล้วของเราอ่ะของเราพักกี่วันตอน
ก็พักตามที่มึงบอกไง7 วันหรือเปล่าสัปดาห์หนึ่งก็ได้สัปดาห์หนึ่งก็ได้เข้ามาเล่นปกติ
ผมขอสัปดาห์นึงเต็มๆ
เป็นประชาชนอ่ะไม่ทำอะไรเลยเว้ย
ไม่เล่นกิจกรรมอ่ะ
เดี๋ยวรับพักไม่ได้แปลว่าไม่เข้าเมืองไม่ไปซ้อมนะไอ้สัตว์
airdrop เข้าได้ airdrop เข้าได้แล้วก็
เล่นอยู่ในเมืองก็ได้เข้ามาเล่น
5 ทุ่มเราจะซ้อมกันนะ
ส่งเงินปกตินะ
ไม่ได้ส่งไม่เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนใหม่แล้วเพื่อนมันน้องมัน
สัปดาห์ละล้านเดือนละล้านละ
ผมขอเสริมเรื่อง airdrop นะครับผมอยากให้มาเล่นกันปกตินะครับเพราะว่าแบบเวลาจบ story บ่เห็นคนเขา airdrop เลยเว้ยเขาบ่อยากให้เสียผลประโยชน์
แล้วก็
ก็จริงอันนี้ก็จริง
airdrop อย่าบัฟนะมาตีได้เหมือนกันนะ
ไม่ว่าจะเจอฮิโรชิเจออะไรก็แล้วแต่เรารักษาไว้คือถ้าเกิดว่าเป็นเงี้ย
ใน airdrop มันเอาหลักฐานเป็นคลิป
แล้วหลังตู้ไป5 วันถูกไหมครับตู้กับพี่ใบไป5 วันใช่ไหม
พี่ใบต้องไป
ดูครับข้างบนเข้ามาได้แต่ต้องไปเอาที่นู่นด้วยไง
อ๋อโอเคงั้นก็ประมาณสัปดาห์
เข้ามาได้
โอเคไม่เพราะว่าแก๊งโตเราเล่นกับเขาแบบปล่อยเขาคาไงก็เลยรอตู้ว่างหรือว่า
ผมคุยแล้วพี่ผมคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาพร้อมอีกรอบนึงเขาจะมาคุยกับเราเองเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมไปประสานคุยให้ไม่ต้องห่วง
ว่าเกรงใจเขาไงเหมือนแบบ
ใช่เดี๋ยวผมไปคุยให้เรื่องนี้ผมรับเรื่องมาแล้ว ทุกคนสัญญากูนะเว้ยว่าไม่เอานะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมึงที่อยู่ฝั่งนู้นเลยก็แล้วแต่มึงก็รู้ว่ามันเล่นทุเรศกับมึงใส่พวกมึงกี่รอบแล้วอะ เราช่องโหว่แบบที่แบบมึงเป็นเพื่อนกันแล้วเอามาเล่นอะสุดท้ายสภาเขาไม่สนเว้ยว่ามึงเป็นเพื่อนกันอะ มันคือเรื่องระหว่างแก๊งกับแก๊งอะ
สปอนจิบิกินเฟนต้ากินไปงั้นแหละครับไม่อร่อยเท่าจิบิหรอกจิบิอร่อยกว่า
แข่งวันนี้ถ้ามึงไม่อยากงอมที่แบบว่าจะต้องโดนลูปโดนห่อโดนเหี้ยตลอดเวลาเชื่อใจกันเว้ยเนี่ย อาทิตย์เดียวกูขอร้อง
ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อย
ครับพี่
ไม่ค่อยพูดแล้ว เฮ้ยขอบคุณน้องทุกคนเลยครับที่แบบมึงรับฟังแม้ทั้งคนแปลกหน้าที่มึงไม่รู้จักอ่ะตัวตู้มึงน่าจะรู้จักอยู่แล้วส่วนพี่อ่ะแบบมึงบางคนยังไม่รู้จักเลยถูกไหม ก็กูก็ขอบคุณมากที่มึงแบบรับฟังกัน
รักครับพี่ใบรักครับ
ถึงแบบบางทีมึงจะแบบ นัวบอลแบบเหมือน
นัวเลย
แต่ก็ดีละกูอยากให้มึงจำนะเว้ยเวลาเล่นอ่ะ มึงจำจากวันแรกอ่ะที่มึงเล่นที่แพ้มันอ่ะ มึงแม่งไม่เอาใครเลยเว้ยมึงแม่งไม่เอาแม้กระทั่งเพื่อนมันมึงก็ไม่เอา แต่มึงดูดิตั้งแต่เราแบบเริ่มโฟกัส
น้ำตาจะไหล MD
มึงแม่งเล่นเพื่อแบบให้พวกมึงชนะ มึงแม่งได้ช่วยกันเล่นสัตว์อ่ะมึงทั้งอุ้มมันทั้งอุ้มเพื่อนนี่เลยเว้ยผลลัพธ์ที่มันออกมา ถึงถ้าวันหนึ่งกูอ่ะตู้ไม่อยู่อ่ะมึงก็ต้องเล่นประมาณเนี้ยต่ออ่ะ
ครับพี่ครับขอบคุณครับพี่
พวกผมขอบคุณ
ขอบคุณพี่อาตู้ครับพี่
ระหว่างเนี้ยถ้ามึงมีเวลาว่างอ่ะ ถ้ามึงอยากให้มันดีผลดีกว่านี้มึงขึ้นปืนให้พี่ใบจบ
งั้นเอ้ยทุกคนโอเคไหมให้เขาเป็นสล็อตผีไว้อ่ะ
พี่ว่าช่วงเนี้ย
สล็อตผีไว้เลยติดสล็อตอะ
ให้พี่ไปเลย
เออขึ้น
ต้องขึ้นให้พี่ไปเว้ย
ปน NTR พี่บอลครับขอบคุณครับ
ขึ้นให้บอลดีกว่าเพราะว่าถ้ามึงอยากอุ้มแล้วสู้ตำรวจได้มึงต้องมีปืนเยอะกว่านี้ว่ะเชื่อกูดิ
ไอ้ปืนมึงน้อยเกินไหม
ไม่ พี่มัน
แก๊งใหญ่ควยเลยปืนน้อยชิบหาย
เพิ่งเริ่มพี่กำลัง
เหี้ย
พวกมันปืน4เกือบ20กระบอกอ่ะ
อ๋อหลุยไม่ต้องพูดถึงฝั่งตรงข้าม
เออ
ไม่พี่ไอเรามีสปอร์ตที่ออกไปด้วยไงพี่มันนี่
ปืนเราเยอะนะพี่ที่จริงอ่ะ
ปืนเราชดไปไม่ได้ไง
ไม่
20กระบอกเลย
คือปืนอ่ะมันขึ้นได้แบบไล่ขึ้นทีละคนก็ได้สล็อตต่อไปก็ให้พี่ใบก่อนก็ได้
ไม่กูไม่ได้มาบอกพวกมึงแบบทุกวันขนาดนั้น มึงขึ้นให้พวกมึงมึงไม่ต้องอันนั้นกูหรอก
เอางี้
แต่ผมแนะนำ
ไม่ฟังกูก่อนเอาเอ้ยฟังกูก่อนแป๊บนึงดิงั้นเอางี้ไหมก็ไล่ขึ้นให้เพื่อนก่อนถ้าก็เก็บสำรองไว้ก็บอกหนึ่งให้พี่ใบไงถ้าพี่ใบมาก็ค่อยขึ้นให้ไอ้ของตีบวกมันมีอยู่แล้วถูกปะก็รอขึ้นให้เลยอ่ะสมมติว่ามีตอรี่ก็ขึ้นวันนั้นเลย
เอางี้ไหมพี่ต๊อด
ไม่ฟังก่อนหยุดสุดท้าย
พี่ผมคนละครึ่งเอาปะ
กูก็ยังอยู่ในนาม NTR เว้ยกูอันนี้กูแค่มาช่วยเชื่อกูดิมึงทำของพวกมึงดีกว่ามันจะอิมแพกอะไรก็ช่างอ่ะแต่สุดท้ายกูก็ยังถือชื่อ NTR
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปทางโลกซะแล้วไอ้เหี้ย
งั้นเราเป็นคน NTR กัน
โอเคครับพี่โอเคครับ
ไอเฮียโบนี่อยากโดนนะนี่
ไม่งั้นเดี๋ยวกูเอาเอง
แน่
ขึ้นในตู้แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกูเอาให้หมดเลยทุกอย่างเลย
ไม่เอาใช่ไหมกูเอาเองอะ
มีดปืนเอามา
แล้วพี่โอเคไหมเป็นสล็อตทิ้งเอาไว้อ่ะ
ได้ครับมาช่วยได้มาช่วยได้
ผมก็เหมือนกันนะ ผมก็ช่วยได้มาช่วยได้
ได้ขอบคุณครับ
คนได้บทเรียนจาก story นี้กันทุกคนเลยพี่ขอบคุณมากครับ
ไปพัก
บ้า
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ไปด้วยครับขอบคุณตู้
ขอบคุณทุกคนเลยเพื่อนขอบคุณน้องทุกคน
ไม่เอา3 วัน
โอ้โหอ่ะถามดิวันนี้กูกินไปกี่ศพกูจะตอบให้ วันนี้กูกินไป8 ศพอ่ะวันเนี้ยกินไป8 ศพอ่ะไก่แบ็กอ่ะ
ด้วยจะ
ดักแชทคนหนึ่งดิดักแชทคนหนึ่งดิเราเล่นได้หรอ
ไอ้ดอมนะพี่ได้ของไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเอาใครชนกู
กูไปนอนนะกูไปนอนนะกูไปนอนนะ
ดูจอยดิ
R34 ร้องอีก อยากรู้ไหม R34 ชนกี่ทีพัง อยากรู้ปะอ่ะเดี๋ยวซ่อมให้เต็มก่อนนะ ตัดลง TikTok ให้หน่อยนะเดี๋ยวหาร้องกันอีก รถเจ้าของประเทศเนาะ ซ่อมให้ดู เดี๋ยวทำให้ดู อยากรู้ใช่ไหม แบบบึ้มบั้มเลยเนาะ ดูนะ เดี๋ยวไปชนที่แลนด์ให้ ไปชนตรงนี้ให้ดู แดงแล้วนะข้างหน้า ดู 5 ทีละอาทีที่6ต้องชนแรงๆอาทีที่7 7 ทีแล้วนะ8 8 ที
น้องนินหน้าพัทยาฝากมาบอกว่างานพลุพัทยาเจอกันนะ
8 ทีครับ
พี่ตะ
น้องนินาพัทยาฝากมาบอกว่างานพลุพัทยาเจอกันนะพี่ตะนี่นาไหนครับไม่รู้จักครับ นี่นาไหนครับ